สวัสดีเจ้า วันนี้เฮามาเสริมสวยกันนะเจ้าเขาใครงามเนี่ยคนได้รูปพะเนี่ยเขาก็เลยถามเจ้าของว่า ปกติคนงามเขานั่งโต๊ะไหนเจ้ากำนันก็แล้วก็รู้กันล่ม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 ฮ่าฮ่าฮ่าดีใจเขาได้โต๊ะงามเลยเปิ้น
โต๊ะงามมาเจอเขาก็ได้ผมงามจ้าเนาะ
ค่ะอันอย่างมานี่มันอย่างมาเหม็นใจของอุ้ยดีกว่า สารสกัดจากธรรมชาติอันนั้นมาเหม็นกำความไปเถอะ
ก็มันนี่น่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าเต็มหัวเลย
<laughs> เต็มหัวเลยแต่มาออกเลยมันเหม็น
ก่อนดีเช้าผมออกกำลังกายแล้วเถอะอืมพร้อมแล้วเจ้าใช้พยางเลยเลยเจ้า ก่อนนี้เขาจะปิดผมขาวต้องสระก่อน วันนี้อุ้ยเงี้ยสีน้ำตาลเข้ม เขาผสมสลายทะเลแตงกวาและลาโนลิน
จริงๆห้อมตรงมาลั่นก็ได้อะจ้าคนเดียวง่ายตายอู้กันไปอู้กันมากำเดียวไม่ได้เวลาผ่านไปโวยแต่
ครบสามนาทีแล้วเขาก็ไปล้างออกเขาแถมชีทเมนต์ในซองครบจบในซองเดียว หลังซาเช็ดแล้วเขาก็มาเป่าผมผู้ซื้อกับผมหนาดีขนาดฮะเหมือนกับว่าเป็นสาวรอบเลย
โอ้สีผมออกดีขนาดหอ
คืนย้อนไว้คือสาวคือสวยข้างอุ้ยของแนะนำแคทเธอรีนดีสิแชมพูปิดผมขาว จะต้องมีใครหู้ว่าเขาแก่พวกเขาปิดความจริงนี่ไว้ตลอดไป